สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะจอมค่ะ
ครูอีทค่ะ
ในรายการ
ลิขิตเส้นลายมือหนุนดวง
วันนี้พามาเที่ยวเอ่ออะไรนะ หนองบัวพระเจ้าหลวง
หนองบัว
<laughs> แถวดอยสะเก็ดนะคะ
ค่ะ
ใกล้ๆบ้านจอมนะคะ ก็สวยงามมากมายนี่
พรับสวยค่ะ
ดู
คนก็สวยนี่
ครับสวยนะคะ พามาเที่ยวด้วยมาให้ความรู้ด้วยนะคะ
คุณใจนำเสนอ เอ๊ะเราเราเป็นรายการลายมือหรือรายการนำเที่ยวดี
<laughs> นี่รายการนำเที่ยวหรือเปล่า <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ สาวๆท่านใด
รู
อยากทราบ้เรื่องว่า
นะ
ลายมือนี้เส้นแบบนี้จะมีปัญหาเรื่องความรัก
เรื่องของ ใช่ค่ะ
ค่ะเครียด
อ่า ความรักไม่
คิดมากหนักเรื่องความรัก
สมหวัง
ค่ะ
คือ
เป็นลายมือแบบไหนคะครูอีท
อ่าเส้นคู่นะคะ ดูที่เส้นคู่ในมือซ้ายนะคะในรูป
ค่ะก็ดูภาพตามนี้นะคะ
นะคะ
ค่ะ
ก็เส้นคู่จะขนานกับเส้นชีวิตในมือซ้ายนะคะ
ค่ะ
ถ้าปลายเป็นเส้นแยกออกเป็นตัว วี คว่ำ
อืม
นะคะ เมื่อจุดอายุไปถึงความรักจะมีการจากไปนะคะ ส่วนมากก็จากไม่ดี นะคะไม่
จากไม่จบไม่สวย
จบไม่สวยคือบางบางท่านก็
ค่ะ
จบไม่สวยคือถึงขั้นแบบว่าหอบผ้าหอบผ่อนออกจากบ้าน บางคนก็อีกคนไปมีคนใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดผ้าถอดผ่อนหรือหอบหอบนะคะ <laughs> หอบผ้าหอบผ่อน
หอบ หอบ หอบผ้าหอบผ่อนออกจากบ้าน
เลิกราว่าง่ายๆ
เลิกรานะคะ
อืม
ไม่ว่าอยู่ในมือของคุณสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรี
อืม
เราจะเป็นฝ่ายเสียใจถ้าอยู่ในมือของเรา
อยู่ในมือของใครฝั่งนั้นจะเป็นฝ่ายเสียใจก็คือตัว V Victory คว่ำใช่ไหมคะ ตรงจุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อายุนะคะ ก็ให้ระวังไว้นะคะ
ตรงเส้นคู่
แล้วมีวิธีแก้ไหมคะ
อ่ามีวิธีแก้ไหม ถ้าเราเห็นเส้นก่อน ก็ถ้ามาปรับเปลี่ยนแก้ไขเราก็จะบอกว่ามีเส้นแบบนี้นะ เราก็จะไปปรับเปลี่ยนให้แต่ว่าจะฝืนชะตาฟ้าลิขิต
ฝืนชะตาใช่บางเรื่องเราทำได้แค่
อ่า บรรเทา
บรรเทาเบาบางนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
ส่วนว่ามันจะ
ใช่ใช่
ฝืนได้ขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม อันนั้นมันก็บุญทำกรรมแต่งเนาะบางที่ก็ต้องให้คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช ใช่ค่ะ อืม อ
มันมีเออมันมีมัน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 กำหนดมาแล้วอะค่ะก็
นำพาไป ใช่ค่ะอาจจะไปทำให้เราเจอคนที่ดีกว่าขึ้นกว่านี้ก็ได
ใช่ใช่เราต้องคิดใน้ทางที่บวกนะคะ
บวก แต่เชื่ออีทบอกได้เลยนะ
ถ้าถ้า อืม
ถ้าคนใครก็ตาม ถ้ารู้ล่วงหน้าเราจะทำใจได้แล้วครึ่งหนึ่ง
ใช่
ถ้าคนไม่รู้อะไรเลยเหมือนไปเจออุบัติเหตุพลิกคว่ำโอ้ย
อืม
คือหนักเลย แต่ถ้าคนรู้แล้วอ๋อ เดี๋ยวเขาก็ไป
อืม
เราจะทุกข์คือไม่ทุกข์ทุกข์น้อยลงใช่
เหมือนทุกข์น้อยลง อืมค่ะจะไม่ทุกข์เลยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะก็ทุกข์น้อยลง
ใช่ เพราะว่าคนเรารักกัน
ค่ะ ในเมื่อเราเตรียมตัวรู้ก่อนนะคะก็ดูนะคะตามเส้นนี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมี
ค่ะ
เอ่อเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะมา ค่อยๆทยอยบอกไปบอกไปนะคะ
ค่ะ
ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
สุขภาพกาย สุขภาพใจ
<laughs> นะคะแล้วพบกันใหม่กับรายการลิขิตเส้นลายมือหนุน
ลิขิตเส้นลายมือหนุนดว
ดวงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ง สวัสดีค่ะ